ไป
น่ะมันมันจะมีป้ายป้ายที่ว่าวัดหนองคูให้เลี้ยว
บ้านหนองคู เออวัดหนอง
อ๋อไปเลี้ยวไปเลี้ยวเส้นวัดบ้านหนอง
ลงไปตรงนั้น
เลี้ยว
คูบ่
แมน
ซ้าย
จ้า
ค่ะมันจะมี
เด้อ
มันนี่มันนี่
ป้ายบอกอยู่
เลี้ยว
บ่
มีป้ายบอกวัดหนอง
เลี้ยวซ้ายเด้อเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเนาะ
คู
แมนค่ะ
เลี้ยวซ้าย แล้วบ้านอุ๋งอิ๋งสิมี อยู่หลังหนึ่งซ้ายมือมีปลูกหญ้าไว้เดินใหญ่ๆมีคอกงัว
เนี่ยเขาปลูกหญ้าปลูกหญ้าเรามันมีสปริงเกอร์น้ำไหม
บ่
จ้ามีคอกงัวอยู่หัน
แล้วก็มีสาน้ำน้อยข้าง
มีสาน้ำอยู่ข้างๆอันหนึ่ง
นี่ค่ะพี่น้อง FC แฟนพันธุ์แท้นะคะ
มันเป็นคลองน้ำน้อยๆดอก
จ้า
ใส่โซ่เสือให้เบิ่งในแม่โซ่เสือให้เบิ่งใน
จ้า
ได้มามือนี้ใส่มือนี้เลยเด้นี่
ป้า โอ้
ได้มามา
ย
เสื้อแดงจะออกเสื้อแดงจะออก
นี่ใส่มือนี่เลยนะคะทุกคน FC แฟนพันธุ์แท้เลยนะคะ
ถือมองพอดีเลย
คือมองเลยจ้า
ทุกคน
มาถึงมองพอดีเลย
ๆเอาเสือมาแจกมื้อนี้
บ่
เพิ่นเพิ่นเพิ่งมา
มาบ่บ่ท่านเพิ่นเนาะเพิ่นไปแล้วเนาะ
ฮะ
กลับไปบ้านเพิ่นผ้าผ้าหลานหลานไปบ้านเพิ่นมามังหันเพิ่นไปบ่ถือก็เลยพาเพิ่นไป
อันนี้ FC มาจาก
บ่
FC มาแต่บุรีรัมย์นี่นี่
บุรีรัมย์เด้นี่
เนอะ
อันนี้ก็ FC บุรีรัมย์อันนี้ FC บ้านหนองคู
บ่
อันนี้บ้านหนองคูเอง
บ
อ่ะอันนี้ อันนี้ FC มาตั้งแต่ทั้ง
่
FC มาจากบุรีรัมย์ค่ะมาพี่ลูก
บุรีรัมย์ ใช่ล่ะ
อี
นี่แหละขี่รถคันนี้แหละไปถ่ายรูปบ้านเพิ่น
เป็นตาอยากหัว
บ่
เพิ่นก็จะเห็นบ้านอุ๋งอิ๋ง
อืม
อ๋อเพิ่นก็อยากเห็น
อ
อันนี้
ืม
แต่ว่าตอน
ก็ไปมาแล้ว
แมนมะ
อันนี้ก็ไปบ้านอุ๋งอิ๋งมา
ไปตั้งแต่มือที่มาหอดแรก
อันนี้ FC จากไหนคะเนี่ยอันนี้
กับแม่พาเพิ่นไปเอง
บุรีรัมย์เหมือนกันค่ะ
บุรีรัมย์เหมือนกันแม่นบ่พี่น้อง
อันนี้กับบุรีรัมย์คือกัน
มาตั้งแต่วันที่สิบสอง
บ่
อุ้ยเรามาแรงมาแรงนี่สิไปไสต่อค่ะมาแรง
มือแล้วเพิ่นไปลำอุบลน่ะ
มือแรกไปกาฬสินธุ์เนี่ยแหละเพิ่นไปรับอยู่
แม่น
บ่
กาฬสินธุ์แมน
มือ มือมือแม่นบ่กาฬสินธุ์หรืออุบลเขาถามเพิ่นอยู่มื้อเช้านี่แม่เป๋ง
เอา
มามาคืนนี่อยู่อุบล
ไปกาฬสินธุ์
มันขึ้นอุบล
อยู่ตาลสุม
โอ้โอ้
ขึ้นอุบล
ถามเพิ่นอยู่
อันอยู่ย่างตลาดแหมอำเภอย่างตลาดแหม
อันไว้
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เว้ากับแม่หน่อย
ค่ะ
สิไปเรียนกาฬสินธุ์
ล่ะเว้ากับแม่หน่อยเพิ่น เออหูยายเนาะแนวคนแก่เนาะบ่
กาฬสินธุ์แหละมันย่างตลาด
ค่ะ
ค่อยได้ยิน
เป็นว่าย่างตลาดเพิ่นอยู่กาฬสินธุ์มื้อนี้
เดี๋ยว หมอลำเดชาหน่อยจะพาไปเยี่ยมไปเล่นไปเบิงบรรยากาศบ้านน้องอุ้งอิง
ไปค่ะพี่น้องตอนนี้พามาเจอ FC อุ๋งอิงดักหน้าทางไว้ก่อนนะคะ
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ตอนนี้
คุณแม่ครับ คุณพี่ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้ามาพาไปชมบ้านน้องอุ๋งอิงกันค่ะ
มามา